สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับ ผมสาธิตกรีกุลครับนำทุกท่านมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เริ่มเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเสียลูกเริ่มเล่น
มาโกลอยส์
เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับแต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับ
คาเวิร์ต เลวิน
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ
อิมโมบิเล่ ริคาโด กาก้า
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ โทมัส มุลเลอร์ทำได้ครับ มาดูกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับบอลเข้าไปตุงตาข่ายเลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายออกนำไปแล้วครับอย่างที่หลายๆคนคาดคิดไว้จริงๆ
คาเวิร์ต เลวิน
ริคาโด กาก้า ลอยส์
นี่ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยมาเป็นโอกาสเลยครับ
นานี่
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ เราต้องบอกว่านักเตะคนนี้มีความเร็วสุดยอดจริงๆนะครับเขาสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับ และนี่ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้
ริคาโด กาก้า
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
มาเซโล
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
ริคาโด กาก้า
และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
ริคาโด กาก้า
คาเวิร์ด เลวิน
โคลแมน
แล้วก็เสียจังหวะในการครองบอลไปอีกครับ
อิมโมบิเล่
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และเจ้าชิโร่ อิมโมบิเล่ทำได้ครับ ทีมปีศาจแดงบุกอยู่ตลอดเวลาครับและการที่พวกเขามาได้อีกหนึ่งประตูน่าจะรับประกันชัยชนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ
ครับก็ได้ประตูสำคัญแบบนี้ชนะแน่นอนครับ
และนี่แหละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทุกท่านคุ้นเคย
โทมัส มุลเลอร์ ริคาโด กาก้า มุลเลอร์
ลูกนี้ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงแล้วครับ
The fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
เอาละครับมีเวลาอีก2นาทีใน ช่วงทดเวลานี้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ฟรีคิกครับ
ริคาโด กาก้า
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วครับหมดเวลาในครึ่งแรกครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
ริคาโด กาก้า
เข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
มาโกลอยส์
ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
โทมัส มุลเลอร์ อิมโมบิเล่
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับและเขาก็ยิงเลยครับผู้รักษาประตูพุ่งไปคว้าไว้
Referee has stopped for a substitution.
ได้เลยครับ
Going on now is
Number 27.
เอาละครับมาถึงตรงนี้ครับจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ ลูก เปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออก
Substitution in progress.
ไปได้
Going on is
Number 6.
วันนี้เขามงส่งต่อให้เพื่อนได้ดีครับ
คาเวิร์ดเลวิน
มาดูนะครับเขาเซฟไว้ได้ครับมาไปถึงบอลได้สวยครับ
นานี่
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
ริคาโด กาก้า โทมัส มุลเลอร์
และลูกนี้ยิงเลยครับ และลูกยิงลูก นี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวย
Substitution taking place. Going on the field is
ครับ
Number 11.
และก็เป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ
There will be an extra 2 minutes of added time.
และก็กำลังจะ เข้าสู่ช่วง ทดเวลาแล้วครับน่าจะทด2 นาทีครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ อย่างน้อยพวกเขาก็ได้ประตูทวงคืนมา1ลูกนะครับ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นรางวัลปลอบขวัญของพวกเขาและผู้จัดการทีมของพวกเขาแล้วเท่านั้นแหละครับ
ไม่ทันแล้วนะครับผมดูแล้วตามมาไม่ทันแน่นอนครับเกมน่าจะจบครับ นานี่
และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด